นำเรื่องการปิดผมขาวด้วยตนเองมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะคะ เกดถามว่าเขาทำอย่างไร เขาบอกว่าเขาก็ไปซื้อสีที่เซเว่น ซื้อสีระดับสูงๆเลยก็คือบลอนด์สว่างสุด นะคะ บลอนด์สว่างสุด มาทำเองก็ป้ายเฉพาะที่โคนนะคะ ผมขาวขึ้นมาเขาก็ป้ายเฉพาะโคน นั่นหมายความว่าผมดำนะคะทุกคน ผมดำก็จะเป็นสีบลอนด์ทันที เพราะโคนอ่อน เพราะไฮที่ผสมสีบลอนด์ระดับสูงจะเป็น 12% ในกล่อง ส่วนผมขาว เกดก็งงว่าติดได้อย่างไร ผมขาวติดจริงๆเหรอ สีบลอนด์ผสมไฮ 12% แล้วลงที่โคน ผมขาวมันติดได้ยังไง เขาก็บอกว่าก็ไม่รู้อ่ะ ก็ทำมาตั้งนานแล้ว มาหลายปีแล้ว เวลาที่ผมขึ้นเขาก็ป้าย ผมดำก็จะเป็นสีบลอนด์ ส่วนผมขาว ก็จะดูไม่ค่อยเห็น นะคะ แต่เกดสังเกตแล้ว ผมขาว ติดสีบลอนด์นะทุกคน เกดก็เลยมีความงงว่า เอ๊ะ ทำไม ผมขาวลงสีบลอนด์ผสมไฮ 12% นะคะ ติดสีบลอนด์ทอง ทีนี้เกดก็เลยนำมา คิดพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ดู เอ๊ะ ผมขาวมันติดบลอนด์ได้ยังไง ทั้งๆที่ลงไฮ 12% ตอนที่เขาลงแรกๆทุกคน ผมขาวจะไม่ติด นึกออกไหมคะ จะติดเฉพาะผมดำ พอครั้งที่สอง ผมขาวเขาโดนเปิดเกล็ดผมเรียบร้อยแล้ว พอเราลงซ้ำครั้งที่สอง สีบลอนด์จะไปติดผมขาวส่วนที่โดนเปิดเกล็ดไปแล้ว นี่คือความจริงทุกคน พี่เขาไม่รู้ ตอนแรกเกดก็ไม่เข้าใจ เกดก็เลยมานั่งวิเคราะห์ดู ผมขาวที่ลงครั้งแรก จะไม่ติด จะติดเฉพาะผมดำ พอโคนยาวครั้งที่สองนำสีบลอนด์ทองผสมไฮ 12% มาลงซ้ำ ส่วนที่ผมขาวขึ้นมาใหม่จะไม่ติด จะไปติด ผมขาวที่โดนเปิดเกล็ดไว้เรียบร้อยแล้ว นั่นคือสาเหตุที่ทำไม ผมที่เขายาว ทำไมติดสีบลอนด์นะคะ นั่นคือสาเหตุว่าผมขาวของเขาทำไมติดสีบลอนด์ก็เพราะว่าครั้งแรกโดน เปิดเกล็ดผมเรียบร้อยแล้ว พอลงสีซ้ำครั้งที่สอง สีขาว ผมขาวก็เลยติดบลอนด์นั่นเอง แต่ผมขาวที่ขึ้นใหม่ไม่ติด แสดงว่าก็จะค่อยๆไล่ลงไปทุกคนนะคะ แสดงว่าจะค่อยๆไล่ระดับลงไป นะคะ ผม ขึ้นมานิ้วสองนิ้วพี่เขาก็ปิด นะคะ พี่เขาไม่รู้เรื่องหรอก แต่เราเป็นช่างเราสงสัย เกดก็เลยนำมา วิเคราะห์ดูนะคะ ก็เลยได้รู้สาเหตุนั่นเองทุกคน เอาละค่ะ นำเรื่องดีๆมาฝากทุกๆคนจะได้เป็นประโยชน์ในการทำความเข้าใจในเรื่องของการทำสีแฟชั่นในเรื่องของการปิดผมขาวนะคะขอให้ทุกคนนำไปคิดพิจารณาแล้วก็ไปลงมือในการทำสีปิดผมขาวของตัวเองให้สวยสดใสอย่างสนุกสนานมีความสุขนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ